อะไรคะ
หนูชา
หนูทำอะไร
หนูขอน้ำ
หนูหดน้ำเหรอ
หนูให้ค่ะ
หดให้ต้นไม้เหรอ เขาเรียกว่ารดน้ำ
มาแล้วน้ำเหรอ
รดน้ำค่ะ หนูเก่งไหมคะ หนูเก่งไหมคะ หนูง่วงนอนหรือยัง เดี๋ยวไปจับ เออ หนูง่วงนอนหรือยัง หนูง่วงไหมคะ
หนูไม่ได้เล่นนอนหรอก
หนูไม่ง่วงนอนเหรอ เมื่อไหร่หนูจะง่วง หนูไปรดนู่นอีก หนูลงมา หนูลงไปทางนู้น ลงไปเลย เออ ลงไป จับไปรดนู่นด้วย
ผมมาแล้ว
นู่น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 เหยียบไปเลยไม่เป็นไรค่ะ เออ คนเก่งนี่แหละรดน้ำไป เดินไป เดินไปให้ถึงที่ เออ นู่นนู่นนู่นลากไปนู่นเลย คนเก่ง ใส่ต้นไม้ โอ้ เก่งจังเลย
น้องไก่ครับ
อ่ะ
น้องไก่
โยนกัดเออไม่ออกแล้ว ใครเก่งนะ ปีใหม่เก่งไหมคะ เอาเดินไป เดินไปอีกขยับไป เอารถไป
จะเป็นไหมพี่ไม่ร้านรถ
ไม่ล้างรดต้นไม้ก่อนรดน้ำต้นไม้ก่อนต้นไม้หิวน้ำ
ครับ
เอารดน้ำต้นไม้ก่อนหิวน้ำไหม
น้ำ ครับ
ต้นไม้หิวน้ำไหม
ครับตอนนั้นก็แก่ครับ
เออ เดี๋ยวเราเข้าไปล้างที่บ้าน รดน้ำเยอะๆด้วยใช่ไหมคะ ใครเก่งนะ ปีใหม่เก่งไหมคะ เออรดตัวเองเลย <laughs> โอ้
ฝนตกฝนตก
โอ้ยฝนตกไงไม่ฉีดใส่แม่ทำไมไม่เอาฉีดใส่ต้นไม้ ฉีดใส่ต้นไม้
ฝนตก ฝนด้วย
เก่งจังเลย